วันนี้อยู่ที่ The Coffee Club นะคะ มาทานอาหารเช้าแล้วก็เดี๋ยวนั่งทำงานที่นี่แป๊บหนึ่ง วันนี้สั่งเป็นอเมริกาโน่เย็นนะคะ ลองชิมนะคะ เข้มมาก เข้มค่ะ กาแฟดีค่ะ กลิ่นแบบหอมแบบเหมือนเป็นกลิ่นแบบ ส่วนตัวไม่ได้มีความรู้เรื่องเมล็ดกาแฟมากแต่เท่าที่เท่าที่ดื่มแล้วรู้สึกได้ก็คือเหมือนเป็นเมล็ดที่คั่วแล้วมีติดกลิ่นไหม้นิดๆนะคะ กาแฟกลิ่นกาแฟแรงแต่ว่าเป็นแรงในแบบทางที่ดีคือชอบอะค่ะ วันนี้เหมือนจะสุกไปนะ
อันนี้โพชเอ็กหรือไข่ต้ม
<laughs> ปกติปกติ วันนี้สั่งเป็น egg Benedict นะคะ จริงๆมันต้องเยิ้มอะแต่ใบนี้ไม่เยิ้มเดี๋ยวลองมาดูใบนี้นะคะ อืมแอบ ผิดหวังนิดนึง เดี๋ยวลองดูรสชาติแล้วกันค่ะเพราะจำได้ว่าเคยกินเมนูนี้แต่เคยกินเมื่อนานมาแล้วมันมันมันโอเคมากๆแต่ว่าเดี๋ยวลอง ก็ รสชาติ ตามมาตรฐานแต่ว่า เคยกินอีกแบรนด์หนึ่ง ในเมนูเดียวกันอันนั้นคืออันนั้นคือค่อนข้างถูกใจมากกว่าค่ะถามว่าที่นี่แย่ไหมก็ ไม่ได้แย่แต่ว่า ไม่ไม่ได้ตามที่คาดหวัง เดี๋ยวลองดูเมนูอื่นแล้วกันค่ะ เมนูนี้เป็นแซลมอน garlic butter นะคะโอเคหน้าตาดูดีมากค่ะ อือฮึโอเคเดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะ อืม อืม อร่อยอร่อยเลยอันนี้อันนี้ อันนี้ให้สิบสิบสิบ เนื้อปลาคือแบบ กำลังดีสุกกำลังดีแล้วก็ตัวเนยกระเทียมอะค่ะ หอมมาก แล้วก็รสชาติเข้มข้นมากค่ะอันนี้ชอบค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน RocketRoll นะคะ เป็นร้านที่ขายขนมโตเกียวนะคะ วันนี้สั่งเป็นเซต สองร้อยหกสิบบาท ได้เครื่องดื่มสองแก้ว แล้วก็โตเกียวแปดชิ้น กิมมิค ตัวนี้เลย พอเราจ่ายตังค์เสร็จนะคะ เขาจะให้เป็นใบ ซี เอ็ม ซี มาให้อ่าน ถือว่าน่ารักนะคะ ซึ่งเลขนี้ได้มาดีด้วย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะคะ อันนี้เป็นไส้ ไข่กับไส้กรอกนะคะ อื้อหือ แป้ง อร่อย คือไม่รู้จะบรรยายยังไง คือแป้งอร่อยมากค่ะ แล้วก็ตัวไข่ก็คือแบบ มีความสดมากนะคะ ไข่จะแบบกึ่งกึ่งไข่ลวกอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำกันนะคะ วันนี้สั่งไปจำชื่อเมนูไม่ได้อีกแล้ว น่าจะเป็นชาเลมอนสักอย่างอะค่ะ ตัวนี้ดูได้นะคะ นึกออกแล้ว ชาเลมอนฮันนี่ โอเคค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นมัทฉะลาเต้นะคะ ก็ตามมาตรฐานทั่วไปค่ะสำหรับเมนูน้ำนะคะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราชิมเมนูที่เป็นเมนูคาวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเมนูต่อไปเราชิมเป็นเมนูหวานของหวานกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวคัสตาร์ดผสมกับเก๊กฮวยนะคะ งงๆเหมือนกันเนาะว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง แปลกดีค่ะ มันเป็น คัสตาร์ด แต่มีกลิ่นเก๊กฮวย ไม่ได้มีรสเก๊กฮวยนะคะ แต่ว่ามันมีกลิ่นเก๊กฮวย ก็ก็โอเค อืม อืม ดีค่ะดี
อันนี้เป็นไส้ไข่บวกหมูนะครับ ไข่ของที่นี่นะครับเขาจะแยกส่วนต่างหากนะครับ แล้วก็เอามาโปะรวมกัน ฉะนั้นเวลาเรากินเนี่ย ตัวไข่แดงก็ยังยังเป็นเยิ้มๆอยู่นะครับ เป็นน้ำๆอยู่ อร่อยครับ อันนี้เป็นไส้กรอกอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ไส้ก็จะซ้ำๆกันนะฮะ อืม ถ้าจะเป็นไส้กรอกอย่างเดียวแนะนำเป็นไส้กรอกกับหมูดีกว่าครับ อันนี้นะฮะไฮไลท์เลย ไส้ lemon curd นะครับ อืม ดีดีมากครับ เปรี้ยวๆ เป็นครีมที่ว่า เหมือนปกติเรากินคัสตาร์ดจะหวานๆ แต่ตัวเนี้ยเป็นครีม lemon curd นะครับ เลมอนแบบเลมอนมาก อร่อยมากครับ อันนี้นะครับเป็นครีมคาราเมลอัลมอนด์นะครับ จะมีทั้งคาราเมลและอัลมอนด์สังเกตจะมีอัลมอนด์นะฮะ อืม คาราเมลดี ดีแบบดีเลยฮะ ตัวอัลมอนด์ทำให้มี texture เวลาเคี้ยวแล้วกรุบๆ อร่อยครับ อันนี้ดี อันนี้นะครับชาติสุดท้ายเป็นครีมราสเบอร์รี่นะครับ เปรี้ยวๆฮะ อันนี้อร่อย รสชาติต่างจาก lemon curd นะครับ เปรี้ยวเหมือนกัน แต่ก็แล้วแต่คนชอบครับ ตัวนี้จะรู้สึกว่าเปรี้ยวแหลมๆ ส่วน lemon curd เนี่ยจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวปี๊ดนิดนึง แล้วแต่คนชอบครับ อันนี้นะครับเป็น honey lemon pea นะครับ สดชื่นดีครับ ไม่ได้หวานจากน้ำเชื่อมหรืออะไรพวกนี้จะเป็นหวานรู้สึกหอมๆจากน้ำผึ้งดีครับ อร่อยดี อันนี้นะครับมัทฉะอร่อยดีครับ ร้านนี้เครื่องดื่มจะไม่หวานมากนะครับ เพราะว่าไว้กินคู่กับโตเกียวที่มีรสชาติหวานอยู่แล้ว เข้ากันครับ อันนี้นะครับเป็นคัสตาร์ดเก๊กฮวยนะครับ รู้สึกรสชาติเบาๆ เป็นครีมเหมือนอารมณ์แบบเรากินครีมครีมธรรมดา แล้วก็กินน้ำเก๊กฮวยตาม อารมณ์นั้นเลย แต่มารวมกัน